สวัสดีครับ สวัสดีนะครับสำหรับพี่น้องป้องปายสู่กูสู่คนนะครับ ครับมื้อนี้ครับผมสินำพาพี่น้องครับมาเที่ยวชมเบิง ต้นไม้ยักษ์นะครับที่บ้านสะนำอำเภอบ้านไร่จังหวัดอุทัยธานีนะครับ2 ปีได้มาเทียหนึ่งครับผม พาชมบรรยากาศความสวยงามทางธรรมชาติครับต้นไม้ยักษ์ซึ่งมีอายุกว่า 400 ปีนะครับ 40 พ้นโอบครับผม ไงครับอีครับ ตามมาชมได้เลยนะครับ โอ้บรรยากาศดีอีหลีเนาะ ต้นใหญ่อีหลีเลยครับพี่น้อง ต้นไม้ยักษ์ครับ40 ฟุตโอบครับ ไปได้ไก่เลยกล้อง <laughs> 2 ปีได้มาเทียหนึ่งครับผม เงาใหญ่ครับอีหลี